สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับชั่วโมงภาษาไทย ภาษาไทยหรรษา พาสนุกนะคะ พาคิด พาทำ พาเขียน อาจจะเขียนเยอะนิดหน่อยนะคะ แต่จะทำให้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เช่นเคยนะคะ พบกับครูเอนะคะ ในชั่วโมงภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องคำศัพท์ใหม่และคำควบกล้ำนะคะคำศัพท์ใหม่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่ามีคำศัพท์เยอะมาก และก็ต่อด้วยคำควบกล้ำค่ะเด็กๆคะเรามาเรียนเริ่มที่จะเรียนรู้กันเลยดีกว่านะคะเด็กๆคะมาเลยค่ะ เรามาขยับร่างกายกันนิดนึงนะคะ เด็กๆ เปิดสมองรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับ Brain Based Learning BBL นั่นเองค่ะ มาเลยค่ะวันนี้นำบทเพลงเพราะๆสนุกๆมาฝากเด็กๆ ขยับร่างกายตามเลยนะคะ เต้นตามเลยค่ะ
¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que... ¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah, no hay nadie como
เรามาเต้นอีกรอบนึงนะคะ ขยับร่างกายอีกรอบค่ะ ทำตามเลยค่ะ
¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah, no hay nadie como tú, tú. Porque no hay nadie como tú, tú. No hay nadie como tú, tú. No hay nadie como tú, tú.
เรียบร้อยแล้วนะคะ พอสมองเปิดการรับรู้เรียบร้อยแล้ว เราไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ เรามาเรียนรู้จักคำนำเรื่องต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ มาดูค่ะ สองคำแรกนะคะคำว่าชื่อกับคำว่ากาง ชออือชื่อไม้เอกชื่อกออางอกาง ต่อไปค่ะ รออายอรายไม้โทร้าย ลออือมอลืม ชื่อกางร้ายลืมนะคะ ต่อไปค่ะ มออือดอมืด มออุมอมุม มืด มุม ต่อไปค่ะ จออุดอจุด สออุดอสุด จุด สุด เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ชื่อ กาง ร้าย ลืม มืด มุม จุด สุด มาดูกันต่อค่ะ นอโอนอโนน ไม้โทโน้น คออยอคอย ไม้เอกค่อย โน้นค่อยนะคะ ดอเอียวอเดียว ไม้จัตวาเดี๋ยว ทออะนอทัน เดี๋ยวทัน ต่อไปค่ะ มออัวมัว ออาจออาจ มัว อาจ ต่อไปค่ะ สออาปอสาบ รอเองอเร็งไม้เอก เร่ง สาบ เร่งนะคะ ต่อไปค่ะ อเอนอเอน ลอเอกอเล็ก ลอโอมอลม คอรออึมอครึมไม้โท ครึ้ม หอนออีหนี หอนออามอหนาม หนีหนาม ต่อไปค่ะ หอนออาวอหนาว หอนออยอหน่อยไม้เอก หน่อย นักเรียนจะเห็นว่าสี่คำนี้นะคะ หนีหนามหนาวหน่อย จะเป็นคำที่มีพยัญชนะมากกว่าคำอื่นๆ ใช่ไหมคะ มีสองตัวที่อยู่ข้างกันคู่กัน เราเรียกว่าอักษรนำใช่ไหมคะ หอนำนอนะ หอนำนอก็มีทั้งหมดเลย หนีหนามหนาวหน่อยนะคะ นี่เราเรียกว่าหอนำค่ะ เรามาดูคำศัพท์ต่อไปเลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่องในบทที่ 4 ต่อเนื่องนะคะ ต่อไปค่ะ มาเลยนะคะ หอนอเอือยอเหนื่อยไม่เอกเหนื่อยทออำทำมอไอไม่ทำไม เหนื่อย แล้วก็คำว่าทำไม ต่อไปค่ะ หออายอหายจอไอใจ หายใจ ต่อไปค่ะคออนอคอนไม่เอกค้อน ขออางอขาไม่โทข้าง ค่อนข้าง ต่อไปกออำกำลออะงอลังกำลัง คำศัพท์นี้มีคำว่าเหนื่อยทำไม หายใจ ค่อนข้างกำลัง ใช่ไหมคะ เรามาดูคำศัพท์ต่อไปค่ะ มาแล้วนะคะคำแรกกลออางอกลางวอะนอวัน กลางวัน ต่อไปค่ะสอโอบอศบตออาตาศบตา มออะมะลอแองอแรงมะแรงนะคะ แต่เวลาเราเขียนเนี่ยมันจะเป็น มอม้าสระแอลอลิงแล้วก็ตามด้วยงองู แต่เวลาออกเสียงจะเป็นมะแรงนะคะ เด็กๆดูให้ถูกไม่ใช่แม่ลงนะคะ มะแรงค่ะ ต่อไปนะคะ เพลิดเพลิน พอลอเออดอเพลิด พอลอเออนอเพลิน เพลิดเพลิน เราเรียนอ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ กลางวันสบตา มะแรงเพลิดเพลิน คำว่ากลางวันกับเพลิดเพลิน นักเรียนฟังครูเอออกเสียงนะคะ กลางวัน เพลิดเพลินนะคะ เรามาดูคำศัพท์ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนคำควบกล้ำแท้กันนะคะเด็กๆควบกล้ำแท้มีสอง คำควบกล้ำมีสองแบบนะคะสองชนิดด้วยกันก็คือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ วันนี้ครูจะสอนคำควบกล้ำแท้ให้นักเรียนก่อนนะคะ เรามาดูความหมายกันค่ะ คำควบกล้ำแท้เป็นอักษรควบที่เกิดจากพยัญชนะสองตัวที่มี รอเรือลอลิงวอแหวนผสมอยู่ด้วยนะคะ ผสมแล้วอ่านออกเสียงพร้อมกันสองตัวเช่นคำว่าเปลี่ยนแปลง ออกเสียงปลอ นะควบคู่กันนะคะเปลี่ยนแปลง แบบนี้นะคะอันนี้คืออักษรควบอักษรควบแท้มี มี3ตัวด้วยกันนะคะ คือรอเรือ ลอลิง และก็วอแหวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำที่ครูยกตัวอย่างนะคะตามมาเลยค่ะ เรามาดูคำศัพท์ที่เป็นคำควบกล้ำที่มีรอเรือเป็นตัวควบกล้ำนะคะ รอควบนะคะ เด็กๆมาดูกันเลยค่ะคำแรกคำว่ากราบ กราบ ออกเสียงกรอกรอาบอกราบคำที่สองปรักปรำปรอะกอปรักปรอำปรำปรักปรำออกเสียงคู่นะคะปปปากับรอเรือ ต่อไปค่ะ ซื่อตรงซออือซือไม่เอกซื่อตอรอโองอตรงคำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำควบกล้ำที่มีรอควบกล้ำอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ นอนกลน นอนอนอนกรโอนอกรน นอนกรนคำว่ากรนนะคะเป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ ต่อไปนะคะปอเอาเป่าไม่เอกเป่าตอรอแอแตรเป่าแตรคำว่าแตรนะคะเป็นคำควบแท้ค่ะโดยมีรอเรือเป็นตัวควบกล้ำนะคะ ต่อไปค่ะ ตีกลับตออีตีกรออะบอกลับนะคะ ตีกลับค่ะคำว่ากลับเป็นคำควบแท้ที่มีรอเรือควบกล้ำอยู่ค่ะ ปรีดา ปรอี ปรีดออาดา ปรีดานะคะคำว่าปรี เป็นคำควบแท้ค่ะ แม่ครู มอยแม่ไม่เอกแม่ คอรออูครู แม่ครูคำว่าครูเป็นคำที่มีรอเรือควบนะคะ โซ่ตรวน ซอโอโซไม่เอกโซ่ตอรออวนอตรวน โซ่ตรวนนะคะคำนี้เป็นคำควบแท้คำว่าตรวนนะคะคำนักเรียนสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ จะเป็นคำควบแท้ทั้งหมดที่มีรอเรือเป็นตัวควบอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอื่นกันค่ะ ตัวที่เป็นคำควบแท้นะคะ ว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไร มาดูกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูลอลิง ลอควบ ลอลิงควบนะคะ แต่เวลาออกเสียงก็ออกเสียง2ตัวเหมือนกัน ก็คือออกเสียงพยัญชนะตัวแรกแล้วก็ตัวลอลิงด้วยนะคะ เรามาดูคำที่ครูจะยกตัวอย่างนะคะ คำว่าบออาดอบาด ผอลอแอแผลบาดแผลคำว่าแผลนะคะ จะเป็นคำ ควบแท้ที่มีลอลิงควบอยู่โง่เขลา งอโอโงไม่เอกโง่ขอลอเอาเขลาโง่เขลา เวลาออกเสียงจะต้องมีขอไข่และลอลิงออกเสียงคู่กันนะคะต่อไปค่ะ ไฟคลอกไฟคลอกฟอไอไฟ คอลออกอคลอกคลอกนะคะไฟคลอกคำว่าคลอกนะคะ เป็นคำที่มีลอควบนะคะ หัวปลีหออัวหัวปอลออีปลีหัวปลีคำว่าปลี เป็นคำที่มีลอลิงควบอยู่นะคะ พลอยได้พอลออยอพลอยดอไอใดไม่โทได้พลอยได้ คำว่าพลอยนะคะเป็นคำควบแท้ที่มีลอลิงควบอยู่ค่ะ ต่อไป ใจกล้าจอไอใจกอลออากลาไม่โทกล้าใจกล้า นักเรียนดูค่ะคำว่าใจคำว่ากล้าคำไหนคะ คำว่ากล้านะคะกอลออากลาไม่โทกล้านะคะ ต่อไปค่ะตีกลองตออีตีกอลอองอกลองตีกลอง คำว่ากลองใช่ไหมคะที่มีลอลิงควบอยู่ ต่อไปค่ะฟังเพลงฟออ่างงอฟังพอลอเองงอเพลงฟังเพลงนะคะคำว่าอะไรคะ คำว่าเพลงใช่ไหมคะที่มีลอลิงควบอยู่ ต่อไปค่ะ กลัวอะไร กอลออัวกลัวออาอะรอไอไร กลัวอะไรนะคะคำว่า กลัวเป็นคำควบแท้ที่มีลอลิงควบอยู่นะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ เวลาออกเสียงเราต้องออกเสียงคู่กันทั้ง ตัวที่อยู่ข้างหน้าลอลิงด้วยนะคะเช่นคำว่าบาดแผล โง่เขลา ไฟคลอกหัวปลีพลอยได้ใจกล้าตีกลองฟังเพลงกลัวอะไรนักเรียนสังเกต ที่ครูออกเสียงนะคะแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ เรามาดูคำควบต่อไปค่ะก็คือตัววอแหวนนะคะเรามาดูกันค่ะ ไปนะคะเรามาดู ตัววอแหวนควบนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ขออะดอขัดขอวออางอขวางขัดขวาง ออยออยไม่โทอ้อยคอวออะนอควันไม่เอกควันอ้อยควัน ขัดขวางคือคำว่าอะไรคะ ที่เป็นวอควบก็คือคำว่าขวางใช่ไหมคะอ้อยควันก็คือคำว่าควันใช่ไหมคะคอวอขอวอนี่นะคะต่อไปค่ะ จอไอใจ กวอางอกวางไม่โทกว้าง ใจกว้างนะคะคำว่ากว้างนะคะเป็นคำที่มีวอควบกล้ำอยู่นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า3คำที่ครูยกมาให้นี้นะคะจะมีขอไข่นำวอแหวนนะคะคอควายคู่กับวอแหวนกอไก่คู่กับวอแหวนส่วนมากจะเป็น3พยัญชนะนี้นะคะที่อยู่คู่กับวอแหวนนะคะต่อไปเรามาดูคำต่อไปค่ะได้ความดอไอใดไม่โทได้คอวออามอความได้ความเห็นไหมคะคำว่าความใช่ไหมคะที่มีตัววอแหวนควบกล้ำอยู่นะคะต่อไปค่ะมือขวามออือมือขอวออาขวามือขวานะคะก็คือคำว่าขวานั่นเองใช่ไหมคะที่มีวอแหวนควบอยู่นะคะเด็กๆสังเกตดูค่ะต่อไปค่ะควันไฟคอวออะนอควันฟอไอไฟควันไฟนะคะคำนี้นะคะเด็กๆเห็นว่าจะมีคอควายนะกับคู่กับวอแหวนนะคะส่วนมากแล้วนะที่ครูยกตัวอย่างมา6คำนี้ก็จะมีขอไข่คู่วอแหวนคอควายคู่กับวอแหวนกอไก่คู่กับวอแหวนนะคะต่อไปค่ะขาขวิดนะคะขออาขาขอวออีดอขวิดขาขวิดนะคะคำว่าขวิดก็มีวอแหวนควบอยู่ต่อไปค่ะจับแขวนจับแขวนจออะบอจับขอวอแอนอแขวนจับแขวนนะคะคำว่าแขวนนั่นเองค่ะต่อไปล้วงควักลออัวงอลวงไม่โทล้วงคอวออะกอควักล้วงควักนะคะคำนี้ก็คือคำว่าควักนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะว่าวันนี้ครูเอ๋จะให้นักเรียนทำอะไรนะคะมาดูเลยค่ะยังไม่หมดคำศัพท์ยังมีอยู่นี้ภาพให้นักเรียนถ่ายภาพนี้เหมือนกับคนคล้ายๆซูเปอร์แมนอยู่นะคะไปเหยียบภาพเหยียบอะไรเนี่ยเหยียบอะไรได้สักอย่างแล้วชูมือนะคะยอดเยี่ยมคำนี้ก็คือคำว่าใจกล้าค่ะจอยใจกลอากลาไม่ถูกกล้าใจกล้าก็คือสามารถที่ทำอะไรที่น่ากลัวหรือที่อันตรายนะคะที่บุคคลคนอื่นเนี่ยเขาไม่อยากจะทำแต่คนนี้ไปทำนะคะเขาเรียกว่าคนที่ใจกล้าสามารถที่จะเป็นผู้เสียสละนะคะ เผชิญอันตรายได้นะคะเขาเรียกว่าคนที่ใจกล้าไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวอันตรายต่างๆต่อไปค่ะภาพนี้นะคะเป็นภาพผู้หญิงนั่งเก้าอี้อยู่นะคะเหมือนจะสอนทำอะไรสักอย่างนะคะก็คือคำว่า แม่ครูนั่นเองค่ะมอไอแม่ไม่เอกแม่คอรออูครูแม่ครูนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เป็นเด็กกำลังเป่า เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าเป่าแตรนั่นเองค่ะ ปอเป่าไม่เอกเป่าตอรอแอแตรเป่าแตรนะคะดูภาพ นี่ก็คือภาพที่เกี่ยวข้องกับคำควบกล้ำนะคะ เราไปดูภาพกันต่อค่ะ ภาพมาแล้วนะคะภาพนี้ เป็นภาพของอะไรคะไม่ใช่ก้อนเมฆนะคะเนี่ย เป็นการสุมไฟและมีอะไรลอยขึ้นมา ควันไฟนั่นเองค่ะเด็กๆใช่ไหมคะต่อไปค่ะมาทายภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้เหมือนคนกำลังเต้นแล้วก็มีหูฟังแล้วก็มีดนตรีออกมาก็คือภาพที่เกี่ยวกับคำว่า ฟังเพลงนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ ภาพนี้เด็กๆคงรู้จักนะคะเป็นภาพที่เกิดจากต้นกล้วยนั่นเอง ผลของต้นกล้วยนะคะตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะมีกล้วยขึ้นมาก็จะต้องเกิดจากตัวนี้ก่อนก็คือหัวปลีนั่นเองค่ะ ภาพนี้เด็กๆรู้จักนะคะ เขาใช้ รับประทานได้ทำแกงได้นะคะ ตรงนี้ค่ะหัวปลีนะคะ ภาพนี้ก็คือภาพแตงกวาค่ะเด็กๆคงชอบทานนะคะแตงกวาคำว่ากวาเป็นคำควบกล้ำใช่ไหมคะ ต่อไปภาพนี้เด็กๆนั่งเล่น ชิงช้าอยู่นะคะคำนี้คำอะไรที่เกี่ยวข้องกับชิงช้าก็คือคำว่า ไกวชิงช้าหรือแกว่งนั่นเองค่ะได้หมดทั้งสองคำไกวกับแกว่งชิงช้าได้หมดนะคะกวไอไกวนะคะ คำนี้ค่ะที่เป็นคำควบกล้ำ ต่อไป คำนี้สุดท้าย ปัดกวาดคำว่าปัดกวาดคำว่ากวาดคือคำ ควบกล้ำนะคะก็คือ วอแหวนควบอยู่นะคะในสามภาพนี้เกี่ยวข้องกับตัววอแหวนเป็นตัวควบกล้ำนะคะ ถ่ายสิรูปอะไรเอ่ยเอามาดูรูปกัน ภาพนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆภาพอะไรคะอ๋อ คำนี้เลยค่ะคำว่ากวางกวอางอกวางค่ะ เด็กๆลองสะกดนะคะกวอางอกวางค่ะ กวางก็เป็นคำควบกล้ำนะคะ ชื่อ กวาง กวอางอกวาง วอแหวนเป็นคำควบกล้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับอะไรคะ มีเด็กๆ แล้วมีไม้ตี แล้วก็มีภาพกลองด้วยก็คือ ตีกลองนั่นเองค่ะนะคะ ภาพนี้ค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดแล้วนะคะ แบบฝึกหัด ให้นำคำที่กำหนดให้ใส่ลงในช่องว่างให้ตรงกับหัวข้อที่กำหนด นะคะ ในตารางนะคะ เด็กๆดูนะคะคำที่ครูให้มานะคะทำลงในสมุดนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คำแรกค่ะ ค้นคว้า พรุ่งนี้ ร้อยกลอง คลุกเคล้า ว่ากล่าว ผัดใบ กระพริบ แล้วก็ความรู้นะคะ มีทั้งหมดอยู่8คำ นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ครูให้นักเรียนทั้งหมด16คำ เพื่อนำไปแยกลงตารางนะคะ เราไปดูอีก8คำกันค่ะ ต่อไปนะคะ เคลื่อนคล้อย เงียบกริบ แลกเปลี่ยน ของขวัญ ปัดกวาด ตีกลอง มือขวา ควายป่า เมื่อนักเรียนคัดคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนตีตารางเป็น3ช่องค่ะ ช่องแรกคำที่มีรอควบกล้ำ ช่องที่2คำที่มีลอลิงควบกล้ำ ช่องที่3คำที่มีวอแหวนควบกล้ำ นักเรียนนำคำทั้งหมด16คำมาแยกลงตารางให้ถูกต้องนะคะ ข้อสังเกตได้สอนไปแล้วนะคะ ถ้าคำควบแท้เนี่ยถ้ามีรอเรืออยู่ มีพยัญชนะต้นและมีตัวรอเรืออยู่ เราเรียกว่าคำควบกล้ำที่มีรอเรือควบกล้ำอยู่ นักเรียนก็นำมาใส่อย่างเช่นคำแรกคำว่าพรุ่งนี้ นักเรียนก็มาใส่ในช่องแรกก็คือรอเรือควบกล้ำคำที่สองคำว่าคลุกเคล้า นักเรียนก็คือนำมาใส่ในช่องที่สองเพราะว่า มีลอลิงควบกล้ำอยู่ แล้วคำที่สามคำว่าค้นคว้า คำว่าคว้าเป็นคำควบกล้ำที่มีวอแหวนควบกล้ำอยู่ นักเรียนก็นำมาใส่ในช่องที่3นะคะ แบบนี้ค่ะ นักเรียนแยกให้ถูกต้องนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็กลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำ ทำแบบฝึกหัดนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็กลับย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูสอนนะคะ ใครที่เข้าใจแล้วก็เลือกคำศัพท์แล้วก็ทบทวนด้วยว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ วันนี้ได้ฝากคำศัพท์ใหม่ ในบทเรียนแล้วก็คำควบกล้ำให้นักเรียนไปฝึกอ่านทบทวนด้วยนะคะ อ่านมากรู้มากอ่านน้อยรู้น้อยนะคะ ไม่อ่านเลยก็ไม่รู้อะไรเลยนะคะ เราจะพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ